โรคเส้นดำเราจะมีวิธีป้องกันและรักษาอย่างไร เพื่อนๆอยากรู้ตามไปฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ วิธีที่1ครับคือเมื่อเราเห็นว่าต้นยางของเราเป็นโรคเส้นดำแล้ว ให้เราหยุดกรีดไว้ก่อนครับเพื่อนๆครับ วิธีที่2ครับเราอย่าได้เปิดกรีดยางในช่วงฤดูฝนครับ ให้เปิดกรีดก่อนฝนจะตกหรือ ฤดูหนาวครับ อย่างที่3ครับ อย่ากรีดยางให้เป็นแผลเบิกบะ นะครับ อย่างที่4ครับอย่ากรีดยางในขณะที่ต้นยางกำลังเปียกครับ อย่างที่5ครับ ถ้าเราปลูกยางถี่นะครับ บางคนปลูกถี่นะครับ6เมตรคูณ2เมตร5เมตรคูณ2เมตรนะครับ หรือบางคนถี่กว่านั้นนะครับเพื่อนๆครับ ถ้ามันถี่นะครับ ถ้าใบมันปกคลุมหนาเกินไปนะครับ ให้เราไปตัดแต่งกิ่งออกครับ ให้ความชื้นมันลดน้อยลงนะครับ ให้แสงแดดให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกครับ ต่อมาครับอย่างที่5ครับ เราควรมี ตัวยาฉีดพ่นป้องกันและกำจัดเชื้อรานะครับ อย่างน้อยๆเดือนละ2ครั้งครับ ฉีดให้มันนะครับ แล้วก็ อย่างที่6ครับ เพื่อเป็นการฟื้นตัวเขาเร็วนะครับ เราควรให้อาหารที่ครบนะครับ ครบหมู่นะครับ เขาจะได้ฟื้นตัวเร็วครับเพื่อนๆครับ อย่าให้อาหารไม่เพียงพอนะครับ ต้องให้อาหารที่ครบหมู่นะครับ ครบหลักรองเสริมนะครับ และนี่ก็คือเกร็ดวิธีการนะครับที่เราจะช่วย ป้องกันและฟื้นฟูยางที่เป็นโรคเส้นดำนี้ได้ครับเพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ ฝากกดหัวใจ กดติดตามให้กับอาจารย์กัณหารู้รอบตอบโจทย์ยางพาราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ